เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างนานๆเข้าใจไหมครับ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ positive thinking คือการคิดบวก โอเค โอเค
หรือคุณมีกำลังใจมากพอคุณสามารถจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ขอให้คุณฟันฝ่าไปให้ได้ ให้คุณให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้คุณโอบกอดด้วยความรู้สึกที่ดีด้วยความรู้สึก เกิดมาตั้งอยู่แล้ว ไอตอนที่ตั้งอยู่คุณทำอะไร พร้อมจะสู้กับตัวเองไหม พร้อมไหม
ทำให้เราได้เดินไป เดิน ว้าวมันสวยเหลือเกิน ท่านต้องเข้าไปในประตูนั้น และเดินเข้าไป ผ่านสวนดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอมมาก ท่านสัมผัสกลิ่นหอมของดอกไม้
ทีมงานเราขออย่างเดียวนะครับ ต้องเชื่อพวกเรา นะครับ แค่นั้นครับ ท่านเข้ามาแล้วท่านฟังเราท่านไปปฏิบัติ ท่านเข้ามาแล้วท่านฟังเราท่านเอาไปทำนะครับ
เพื่อที่จะทำให้เราก้าวสู่ความเป็นสากลนะครับ เมื่อวานนะฮะเราทดลองยิงโฆษณาไปที่ประเทศลาวนะครับ มีความต้องการซื้อเป็นล้านนะครับ หลั่งไหลเข้ามานะครับ ด้วยการยิงโฆษณาเพจ นะฮะ เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ กระแสของโอ้โห จะมาแรงอย่างที่ ท่านคิดไม่ถึงนะครับขายแบบมือไม่เป็นระวิงตอบลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนหนึ่งคนที่เดินออกจากที่นี่ไปพลังมหาศาลทวีคูณเลย เพราะฉะนั้นตั้งใจทำ part นี้ให้ดี ผมจะพาคุณไปเจอใครบางคน Yes ท่านแค่ยกมือขึ้นมาแล้วบอกว่า yes พลังทุกอย่างจะกลับมาทั้งหมดเลยดีไหมครับ เดี๋ยวเราจะฝัง anchor ให้ท่าน นะครับ
คนแก่บางคนรอให้เห็นหน้าเราถึงเขาจะ ตาย ทำไมเขาขืนใจได้เพราะอะไรครับ ใจ วันนี้ผมสามารถ motivate ได้คนที่ขายตรงก็ทำได้ ผมเป็นตัว motivate เลยผมทำได้คุณอยากได้บ้างไหมอยากได้ไหม ผม motivate ได้ แต่ผมไม่เลือกที่จะ motivate ผมเลือกที่จะคุยความเป็นจริงผมให้โอกาสพวกคุณแล้ว แสดงว่าคุณพร้อมใช่ไหม พร้อมไหม
ไม่ใช่เอาชนะคนอื่น เป็นการเอาชนะตัวเอง เป็นการดำดื่ม ลงไปในจิตใต้สำนึกของตัวเอง แล้วก็ต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากประสบความสำเร็จ และผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องการประสบ
เรารักโอ้โหไหม
คุณจะมีสักกี่คนที่จะลุกไปเป็นตัวแทนของโอ้โห มั่นใจไหม ไม่เชื่อ มาพิสูจน์กันว่าคุณจะผ่านอุปสรรคได้
ผมไม่บอกนะครับอะไรคืออุปสรรค พูดต่อไปเชิญครับ
กลับไปครับ
กลับไปครับกลับไป
กลับไป กลับไปต่อแถวครับ ไปต่อแถวใหม่ครับ
ฉันทำได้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 กลับไป คนที่ผ่านนะครับ คุณจะใจดำมากเกินไปหรือเปล่า สิ่งที่คุณรู้แล้วคุณผ่านมาได้ทำไมคุณไม่บอกเทคนิคเพื่อนครับ
แนะนำเพื่อนสิครับ
ได้ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ถ้าคุณใช้จิต
ไปกลับไป กลับไป
ลดความกดดัน ตั้งสติ ผมว่าคุณผ่านได้ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของคุณ แต่ถ้ายังไม่ใช่ คุณก็กลับไปต่อแถว
ผู้หญิงผ่านครับ
ไปต่อแถวใหม่ครับ ผ่านครับ
คุณเจนผ่านครับ
ผ่านครับ
คุณลองส่งพลังเหล่านี้ให้เพื่อนของคุณ เขาจะได้ผ่านเหมือนคุณไงครับ เราเกิดมาไม่ว่าชนชาติใด เราคือคนไทยร่วมชาติดังนั้น คุณอย่ายืนนิ่งเหมือนสากกระเบือ คุณต้องเชียร์เขาส่งแรงใจให้เขา
ผ่านครับกุ้ง
ยังกลัวอะไรอีกไหม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตัวของพวกคุณเองจิตใจของพวกคุณเองแต่ถ้าวันนี้คุณเอาชนะมันได้คุณจะไม่แพ้อะไรเลย เชื่อไหมครับว่าคุณทำได้ เชื่อไหมครับว่าคุณทำได้